ไม่โดน
อย่าคิดว่าเก่งคนเดียวพี่เอกยืน แล้วแกตบเหรอเดี๋ยวฉันตบเองเดี๋ยวฉันตบเอง
คำจำกัดความที่ว่ามือตบทีมชาติ
ว้าว
ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัชนีหมายเลขสามครับ โอ้โหนี่เสียงกรี๊ดต้อนรับปรัชนีข้อที่สามเพราะออกมาสองท่านเลย double team กันมาเลยตอนนี้คุณต้อมคุณเนมไม่มีใครไม่รู้จักสองท่านนี้อยู่แล้ว คิดว่าสองท่านนี้อายุรวมกันเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบแปดครับ
ห้าสิบแปดปีคำตอบแรกของคุณ
โอ้ ไม่แฟนมันแอร์เลยอ่ะ
มันบอกไปตั้งนานแล้วนะ
ใช่แอร์ว่าต้องมีเป็นมากเป็นพี่แอร์อะแอร์ว่าน่าจะประมาณสามสิบหก สามสิบเจ็ดบวกกันค่ะ
เจ็ดสิบสาม
หนูตอบเจ็ดสิบสามค่ะ
อ่ะแอร์บอกเจ็ดสิบสามใครต่อดี
มีความเป็นไม่ได้เลยอ่ะตั้งแต่สามสิบ สามสิบกลางๆอ่ะ
เออ
แต่ไม่ถึงสี่สิบหรอกเนอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้ให้คุยกับปรัชนีนะฮะ
ไม่ก็
ไม่ได้ให้ชี้นำอะไรทั้งนั้น
โยนหินถามทาง เฉลี่ยสามสิบห้าสองคนก็เจ็ดสิบใช่ไหม
ครับ
เจ็ดสิบสองแล้วกัน
อ่ะตามกันมาเจ็ดสิบสองหมอฤทธิ์
ใช่ เราราวนั้นเลยสามห้าราวๆนี่แหละ
สามห้าก็คือเจ็ดสิบ
อ่ะเจ็ดสิบถ้วนก็ได้
อ่ะหมอฤทธิ์บอกเจ็ดสิบถ้วนมานี่ผู้เชี่ยวชาญด้านกีฬา
เพิ่งเจอพี่เขาเลยในรายการ คือไปถ่ายรายการกับพี่เขาแล้วก็ดันลืมถามอายุ
เออ
ผมมองว่าเขาน่าจะ อาจจะเป็นพี่ผมปีสองปีอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
เธอเท่าไหร่เธออายุเท่าไหร่
ฉันสามเอ็ดแล้วแต่ไม่มีใครนับถือฉัน แล้วก็
โชว์สงสาร
ใช่เธอคุณปลื้มจิตสามสิบเอ็ด
เออ
ไป
ไปให้สุด
สามห้า สามห้ากับสามเอ็ด
หกสิบหก
หกสิบหก
โอ้นี่ฉีกเลยหกสิบหกมาเอาล่ะฟังความเห็นของสายสืบของเรากันไปแล้วคุณเนมคุณต้อมคุณมีตัวช่วยเพลงคนดัง close up ความทรงจำจะใช้ตัวช่วยไหนสำหรับ ปรัชนีท่านใดท่านหนึ่งไหมครับ
ความทรงจำค่ะ
ใช้ความทรงจำอ่ะความทรงจำใครดี
ของพี่ปลื้มจิตค่ะ
เอาล่ะความทรงจำคุณหน่องคุณหน่องทบทวนความทรงจำนิดหนึ่งและถ้าพร้อมเล่าให้เราฟังหน่อยครับ
อ่าหน่องติดทีมชาติครั้งแรกปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ค่ะ
ติดทีมชาติครั้งแรกปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นี่คือความทรงจำของคุณหน่องนะครับสิบห้าวินาทีตัดสินใจจะยืนยันคำตอบเดิมที่ห้าสิบแปดปีหรือจะเปลี่ยนคำตอบเชิญครับ กดเปลี่ยนคำตอบ เปลี่ยนจากห้าสิบแปดปีเป็น
เจ็ดสิบครับ
เจ็ดสิบ
ครับ
เอาละเปลี่ยนมาเป็นเจ็ดสิบมาลุ้นกันตอบถูกเป๊ะๆโบนัส ห้าพัน บาทแต่ถ้าตอบผิดข้อนี้โดนหักปีละ เจ็ดพัน บาทนะครับ ปรัสนีหมายเลขสามครับคุณสองคนอายุรวมกันเจ็ดสิบปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
สวัสดีครับโอ้โหต้องมายืนกับนักวอลเลย์บอลทีมชาตินี่แบบสูงกันเหลือเกินเอาละ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตแนะนำตัวและแนะนำอายุสักนิดหนึ่งครับทีละท่านครับคุณหน่อง
ปลื้มจิตถิ่นขาวค่ะ อายุ สามสิบเจ็ด ปีค่ะ
อ๋อคุณหน่องอายุสามสิบเจ็ดคุณกิฟต์ครับเชิญครับ
ค่ะกิฟต์วิลาวันอภิญญาพงศ์ค่ะอายุสามสิบหกปีค่ะ
อ่านี่รวมกันเจ็ดสิบสามปีอ่านี่เป๊ะเลย
เป๊ะ เป๊ะเลย
เออ
เออ
พูดมาตัวเลขเป๊ะด้วยสามหกสามเจ็ด
ถูกต้องผลงานล่าสุดพี่กำลังจะปั๊มลูกใช่ไหมคะ
ใช่
ติดตามหนูติดตามเอ
เออ เออเอาล่ะมาคุยกับทั้งสองท่านดีกว่าเอาล่ะเริ่มเล่นวอลเลย์บอลกันยังไงเอาสองท่านก่อน
ค่ะ
คือน้องน้องชอบกีฬาตั้งแต่เด็กๆ แต่ว่าที่บ้านอ่ะมีกีฬาทุกชนิดเลยแต่ไม่มีวอลเลย์บอล
อืม เอา
คือเตะฟุตบอล ตีตะกร้อ
ที่บ้านนี่เป็น
ตีแบด คือเป็นแบบเป็นลานเลยค่ะ
บ้านนักกีฬาเล่นกีฬาอ่า
แล้วก็เด็กๆก็จะมาเล่นที่หน้าบ้านเราทุกวัน
อ่าแต่ ไม่มีวอลเลย์
ไม่มีวอลเลย์บอล ไม่มีวอลเลย์บอลค่ะแต่ว่ามหนึ่งคุณพ่อให้เข้าความสามารถพิเศษ
อ่าแล้ว เออ
มต้นพ่อให้เลือกวอลเลย์บอล
เออ เพราะ
พ่อบอกรุ่งกว่า
อืม
แล้วก็ไปซื้อลูกวอลเลย์มาลูกหนึ่ง
เพราะตอนนั้นเราสูงด้วยป่ะ
ก็สรีระค่ะ ก็หุ่นแบบอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าใช่ไหม อ่าก็เลย
แล้วก็ไปคัดตัว
ครับ
ก็คือไม่มีความสามารถแต่ว่ามีความสูง ก็เลยได้เข้าทีม
ได้เปรียบอ่าได้เลยได้เข้าทีม
ใช่ค่ะ ก็ได้เล่นตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมา
อ่าคุณกิฟต์ล่ะครับ
ค่ะ ของกิฟก็ ชอบค่ะชอบชอบวอลเลย์บอลตั้งแต่เด็กๆเลย
อืม
ก็คือพี่สาวเป็นนักวอลเลย์บอลแล้วเขาก็จะเอาลูกวอลเลย์กลับบ้านทุกวัน
อืม
เราเป็นเด็กก็เลยเล่นตั้งแต่แบบสองสามขวบก็เล่นลูกวอลเลย์มาตลอด
จับไปเรื่อยๆอ่า
ใช่ค่ะก็ ก็มาเริ่ม under บอลได้ตั้งแต่อายุประมาณหกขวบ
ครับ
แล้วก็ไป สมัครเข้าทีมโรงเรียนเอง
อ่า
ก็ขอสมัครเองแล้วก็ไปเหมือนกติกาตอนนั้นคือต้อง under ให้ได้ หนึ่งพัน ลูกห้ามตก
โอ้โห
แล้วเราก็เหมือนอยู่ปสองแล้วก็พยายามแล้วก็ได้เข้าทีมก็ได้เริ่มเล่น
อ่า ก็ได้เข้าทนโอ้โห
เริ่มจากความชอบเลยค่ะ
อ่าเรียกว่ามากันคนละคนละทางเหมือนกัน
คนละเวใช่
ใช่คนละทางเลยค่ะ
เออแต่ว่าสุดท้ายทั้งคู่ก็เข้าทีมชาติ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ติดทีมชาติครั้งแรกเมื่อกี้สองพันห้าร้อยสี่สิบสามอ่ะใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ชุดใหญ่นะคะทีม
คุณ อ่าชุดใหญ่
ทีมชาติชุดใหญ่ก็คือหน่องจะติดปี
อ่า
สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม
สี่สาม
กิฟจะติดชุดใหญ่ปี
อ่า
สองพันห้าร้อย
สี่สิบห้า
สี่สิบห้าแต่ว่าเราใช่ค่ะแต่
อ่าสองปี
แต่ว่าเล่นเยาวชนรุ่นเดียวกัน
เราติด เยาวชนทีมชาติพร้อมกัน
อ๋อ
ตอนอยู่ม สี่
มสี่
ติดเยาวชนทีมชาติครั้งแรก
ถามจริงๆสองคนนี้ได้ข่าวว่าสนิทกันมากแต่ก่อนจะมาสนิทกันเห็นหน้ากันครั้งแรกชอบหน้ากันไหม
ไม่ถูกกันนะ
เพราะ
เริ่มเริ่มจาก
เพราะอะไร
สวยกว่าเขาก็เลยแบบเหมือนแบบ คือหน้าตาดีกว่าเขาก็เลยเหมือนไม่ค่อยชอบที่หน้าอะไรอย่างเงี้
เออเออใช่ไหม
ไม่
เออใช่ไหม
ย
เราเราเล่นเก่ง
เออ
แต่ไม่สวย
เออ
เขาเล่นไม่เก่งแต่สวย
เออ เออ
มันมันคนละทางกันไง
เราก็เลยรู้สึกแบบ
ไม่เจอครั้งแรกอะค่ะเราได้ยินแค่เสียงพูดคือเราเขานั่งอยู่บนอัฒจันทร์อยู่ข้างบนเราแล้วก็มีคนมาถามเหมือนเขาหน้าตาดีคนก็จะแบบ
เออ เออ อืม
เบอร์สามชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็นั่งฟังแล้วเขาอยู่บนหัวเรา
อ่า เออ
แล้วก็มีเสียงตอบมาว่า มีแฟนแล้ว
อ่าฮะ
เราก็เลยรู้สึกฝังใจกับคำนั้นว่าเราก็หันไปมอง แบบสวยจริงแหละแต่ไม่ควรมั่นใจขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อ๋อ
ก็เลยแต่ไม่เคยคุยกันเราก็เลย
อ่าอ่า
ไม่ชอบตั้งแต่นั้น
อันนั้นเอ่ออันนั้นความรู้สึกแรกอ่านะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็บังเอิญได้มาโดนเรียกเข้าเก็บตัวเยาวชนทีมชาติพร้อมกัน
เยาวชน
อ่า
แล้ว แล้วเราก็ไม่ชอบเขาแต่เขาอะชอบเดินตามเรา
แต่หน่องไม่รู้ว่าเขาไม่ชอบหน่องไงคะ
ใช่แล้วแล้วเราเป็นคน
เออ
หน่องก็จะเออ
คุยเก่งเราชอบเล่านิทาน
หน่องก็ไปกับเขาตลอด
เออ เราก็เดินตามฟังไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะเดินตาม
มานั่งฟัง
เออ
เลยเดินตาม
แล้วก็คอยมาหัวเราะแล้วเราคนไม่ชอบอะเราก็รู้สึกแบบทำไมยิ่งไม่ชอบมันยิ่งมา
เออ เออ เออ
แล้วเราก็หยุดเล่าแล้วเราก็บอกว่าจะไม่เล่าถ้าคนเนี้ยไม่ออกไป
เออ โหประกาศนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
แบบคนในทีมคนอื่นรู้เลยฮะ
นิสัยไม่ดี
เขาก็เหมือนแบบ
เออ
อ่ะโอ้
คือทุกคนรู้ว่าเขานิสัยดี
เออ
เขาก็คิดว่าเราแกล้งเป็นมุกอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆคือเราไม่ชอบ
เออ ไม่ชอบอ่ะแล้วทำยังไงมามาสนิทกัน
ไปเก็บตัวยุโรปค่ะ
อ่า
หนึ่งเดือน
อ่า
ก็ มันจะต้องย้ายสามประเทศมีเบลเยียมสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็ อะไรอีกประเทศนึง
ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศส
ครับ
และแล้วทุกคนต้องได้เวียนห้องห้ามอยู่ซ้ำกันโดยที่โค้ชจะเป็นคนจับฉลากอะค่ะ
อืม อ่า
แต่บังเอิญว่าเราได้อยู่ห้องเดียวกันทั้งสามประเทศ
เอ้า
ก็เป็นเวลาเดือนกว่า
พูดง่ายๆเดือนกว่านี่แบบอยู่ด้วยกันเลยอ่า
ๆใช่ค่ะคราวนี้พอมาอยู่ด้วยกันเราก็เริ่มเห็นมุมดีๆของเขาก็คือเหมือนเขาเป็นคนเสียสละ
อ่า อ่า
เข้าไปเลือกที่นอนเนี่ยเราไปถึงปุ๊บเราก็มองแล้วเฮ้ยใครจะเอาเตียงไหนเราก็อยากได้ทำเลดีๆอย่างเงี้ย
เออ เดี๋ยวนะวันวันที่ต้องไปเรียกว่าไปนอนห้องเดียวกันครั้งแรกเนี่ยเราก็ยังรู้สึกไม่ค่อยชอบเขาอยู่ไหม
ค่ะ เราก็รู้สึกว่า เออที่เขาบอกเกลียดอะไรได้อย่างนั้นน่าจะจริง
จริงเลยใช่ไหม
ค่ะเพราะว่าประเทศแรกอยู่ห้องเดียวกันเราก็
เออ
เลือกค่ะแต่ก็ค่อยๆเห็นมุมดีๆของเขาก็คืออย่างเช่นเตียงนอนเนี่ยเราอายุเท่ากันคือเอ้ยเขาเป็นพี่เราแต่เรียนรุ่นเดียวกัน
มาแล้ว เออ อ่าอ่า อ่า
อืม
เขาก็จะแบบเลือกก่อนเลยอยากนอนตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
อ่าโชว์ความเสียสละ
คือ เขาเสียสละเราก็
เสียสละ
เออพูดเองนะเราก็เลือกอย่างเงี้ย
เลือกเลยอ่า
ก็คือพอไปประเทศที่สองเวลากินอะไรอะไรเงี้ยเขาก็จะแบ่งเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราตัดสินเขาจาก จากสิ่งอื่นพอประเทศสุดท้ายเราถึงตัดสินใจถาม
เออ อ่า
ว่าวันนั้นน่ะทำไมเขาถึงตอบแบบนี้ว่ามีแฟนแล้วอะไรเงี้ยแล้วเขาก็บอกมาว่า
เออ เออ
ไม่ใช่เขาเพื่อนที่นั่งข้างๆอ่ะตะโกนตอบมา
เพราะเรานั่งหันหลังเราไม่รู้ว่าใครเป็นคนพูดเราก็นึกว่าเขาเป็นคนพูดแต่จริงๆเขาไม่ได้พูด
ใช่ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ ใช่เรา
เพื่อนกันให้พูดง่ายๆสมัยนั้นอ๋อ
ใช่
พอหลังจากนั้นเราเลยรู้สึกผิดว่าเราตัดสินเขาจากแบบภายนอกอะไรเงี้ย
เออ อืม
แล้วก็เลยเปิดใจก็มาสนิทกันแล้วก็ไลฟ์สไตล์คล้ายๆกัน
เออ
ก็เลย
สนิทกันแบบหลายเรื่องเลย
สนิทกัน
ใช่ค่ะ
ใช่
รู้หมดเลยคนนี้ชอบกินอะไรไม่ชอบกินอะไร
รู้รู้ค่ะ
รู้กระทั่งว่าเออเป็นคนแนะนำ สามีให้ด้วยใช่ไหมแฟนให้ด้วยใช่ป่ะ
ค่ะ เป็นคนตัดสินใจให้เราเราจะเลือกว่าจะคบไม่คบอย่างเงี้
เออ
เขามาปรึกษาค่ะช่วง
ยค่ะ
อ่ายังไง
แรกๆกับสามีเพราะว่าสามีเป็นคนแบบเป็นคนดีมาก
อ้าวว่า
take care อะไรเงี้ยแล้วเขาก็กลัวว่ามันจะดีแค่ช่วงแรกๆแล้วก็
อ่าแล้วแล้ว
ใช่
มาปรึกษาว่าเออจะดีไหมจะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่าก็ไม่เห็นเป็นไรเลยก็คบไปถ้ามันไม่ดีอย่างที่เราคิดก็ก็เลิก
น้องว่าไง อ่า
ก็เลิก
แค่นั้นเอง
เออก็แค่นั้นเองง่าย
แต่แต่เราคิดเยอะไงค่ะตอนนั้น
ใช่
ๆอืม
ก็เหมือนแบบ คือเพิ่งเลิกกับคนเก่ามาถ้าคบคนใหม่แล้วมันไม่ดีเท่าคนเก่า
มันไป
แล้วเราจะเลิกทำไมอะไรเหมือนสองจิตสองใจค่ะ
อย่างเงี้ย เออใช่ไหม
แต่พอเขาชี้ทางสว่างค่ะ
ตอนนี้เราได้ทางสว่างเรียบร้อย
ได้แต่งงานเลย
เออและแต่งงานเรียบร้อยแล้วด้วยโอ้โหนี่คือความความสนิทของทั้งสองคนและแน่นอนเรียกว่าเป็นนักกีฬาระดับทีมชาติเพราะฉะนั้นวันนี้มารายการของเราเออเราอาจจะมีบททดสอบให้เล็กน้อย พิสูจน์ความแม่นความเป็นมือตบทีมชาติกันหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้นะครับอ่ะถ้าได้เชิญด้านนี้เลยเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์หน่อยครับมา อ่าตอนนี้เราจะมาทดสอบความแม่นของนักตบทีมชาติกันหน่อยแล้วนะครับทั้งคุณหน่องคุณกิฟต์เลยเอาล่ะตอนนี้เรามีนี่อยู่ข้างหน้าเลยเป็นกำแพงโดยมีนี่ไก่เป็นตัวประกันนะครับติดเอาไว้เลยมีขนาดเล็กกลางใหญ่
เอางี้ให้แจ็คไปยืนดีกว่า แจ็ค
โอเคโอเคน้องจัดการ
อย่างนี้ดิแจ็คพิสูจน์ความแม่นหน่อยคุณยืนตรงนี้ ไก่เล็งตัวไหนนะเล็งตัวนี้เหรอ
แจ็คหันหลังดีกว่า
หันหลังดีกว่า
เห็นหน้าแล้วสงสาร
ใช่เธอเธอกุมอย่างนี้ไว้
หันหลังแล้วก็กุม
จะได้ไม่โดน
หลังอย่างนี้
ทะเลาะใครมาเปล่า
ปิดอ่ะยืนตรงนี้ยืนตรงนี้อ่ะนะอ่ะนะยืนนิ่ง
ๆจะโดนไหมอ่ะ
ให้โดนคนหรือให้โดนไก่คะ
ฮะ
โดนไก่โดนไก่
เธอไก่อยู่บนหัวฉัน อันนี้สะโพก
มันเบี้ยวมันเบี้ยว
เออเบี้ยวเบี้ยว
สองมือ
อ๋อดูท่าดูท่า ดูท่า
หัวแก
ยังไม่โดน
ไม่ดีแล้ว ไม่ดีแล้วทีมชาติเล่นแล้ว
ทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมแจ็คดูตกใจขนาดนั้น
เสียงมันกระทบนะปึ๊กโอ้โหแต่มันด้วยระยะด้วยมันต้องมีความแบบว่า พอดีพอดีกับไก่ไหนลองเป็นไก่ผู้หญิง
ไม่น่ากลัว
โดนนะอย่า
กลัวโดนนะ
ผมไม่โดน
หัวหัวเอาตัวไหนพี่
อันนี้ไก่ผู้หญิงจะไม่โดนเพราะเขาชอบอยู่แล้วแล้วคนน่ารักน่ารักงี้
แอร์ปิดหัวไว้สองอัน
นี่ แค่นี้กลัวเหรออยู่รายการนี้มากี่ปีทำเป็นกลัวเหรอ อย่า อย่าถ้าไม่เก่งจริงอย่าดูรุ่นใหญ่ดิ เอามา เอามา เอาจริงเหรอดูไว้รุ่นใหญ่เขาเล่นไงแล้วไม่ต้องหันหลังด้วยรุ่นใหญ่เขาหันหน้าโชว์เลย
จริงเหรอ
จริง
ว้าวจะบอกนับก่อนนับก่อน
เดี๋ยวนับเลยหนึ่ง สอง สาม
แจ็ค
แจ็คสั่งพี่แจ็คสั่งเลย
แจ็คใช่ไหม
แจ็คสั่ง
แกไปหยุดให้แจ็คยืนฉันตีเอง
มาเลยเธออยู่แก๊งสตรีเหล็กเหรอมาเลย
แกเดี๋ยวโดนหน้า
อะไร
ทำดีๆ ตบตบยังไงคะ
เต็มแรง
เออ
ตบยังไงคะ
อ่านั่นแหละเอาไปเลย
โอเคได้ค่ะ ไม่เล่นมาสี่ปีแล้ว
คุณแจ็คแจ็คหันไว้แจ็คหันไว้
ไม่โดน
อย่าคิดว่าเก่งคนเดียวพี่เอกยืน
ไม่งานตบเหรอ
เดี๋ยวฉันตบเองเดี๋ยวฉันตบเอง
ไอ้พี่ยืนเลย
ยืนเลย เอาเลยไหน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 ก็รายการนี้ครั้งเดียวแล้ว ทำไม่ลง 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 ทำไม่ได้เลยทำไม่ได้เลย โอเค
โอเค
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอให้ตีตีให้โดนสักลูกดีกว่ามามา อ่ะให้ให้คุณกิฟบ้างคุณกิฟ
จะโดนไหมเนี่ย
อ่า ถือว่าโดนถือว่าโดนแล้วถือว่าโดน เอาล่ะนี่คือความแม่นของนักกีฬาทีมชาติเอาล่ะงั้นมากลับมาที่เดิมสักนิดดีกว่ามา ในไหนนักกีฬาทีมชาติมาเหมือนได้ออกกำลังกันทุกๆคนเลยนะครับเอาล่ะแล้วตอนนี้ มีเรียกว่าธุรกิจเป็นของตัวเองด้วยทั้งสองท่านอ่ามีอะไรอยากจะฝากไว้สักนิดหนึ่งไหมครับ
ก็
ใครก่อนดี
กิฟก็ได้
อ่าคุณกิฟครับเชิญครับ
ค่ะตอนนี้กิฟก็ ทำสระว่ายน้ำแล้วก็สนามวอลเลย์บอลไว้ที่โคราช
ครับ
ก็
ชื่ออะไรชื่ออะไรบอกได้เลย
สวนน้ำอภิญญาพงศ์ค่ะสนามวอลเลย์บอลเนี่ยเปิดให้เล่นฟรีค่ะแต่ว่าสระว่ายน้ำเนี่ยมีเก็บค่าบริการค่ะเพื่อเป็นค่าบำรุง
ครับ
แล้วก็มีร้านอาหารข้างในค่ะอยู่ที่ค่ะอำเภอขามสแกแสงจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
อ่านะครับในของคุณกิฟต์อ่ะคุณคุณน้องล่ะครับ
น้องก็ไม่มีอะไรมากค่ะคือช่วงโควิดว่างๆน้องก็เลยทำทำเสื้อเป็นแบรนด์ของตัวเองออกมาค่ะเป็นเสื้อแบบ พี เจ Style ค่ะเป็นแบบเป็นสไตล์ที่ตัวเองชอบใส่เลยค่ะก็ฝากติดตามด้วยค่ะ
เอาล่ะวันนี้ขอบคุณคุณหน่องและคุณกิฟต์ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณทั้งสองท่าน
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.